สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดธีราทรไม่ทนเกรียนคีย์บอร์ดปมถอนตัวทีมชาติจ่อฟ้องหลังอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสถอนตัวจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม จี สามนัดสุดท้ายโดยให้เหตุผลที่ประเทศญี่ปุ่นยกระดับการป้องกันโรคโควิดและกำหนดวันกักตัวไว้ที่ สิบสี่ วันทำให้การพิจารณาลงเล่นให้ทีมชาติไทยเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากการที่จะกลับไปยังต้นสังกัดได้ไม่ทันตามกำหนดเดิมแล้วยังส่งผลกระทบต่อร่างกายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพรวมถึงการระบาดของไวรัสโควิดที่ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ปรากฏว่ามีแฟนบอลเขามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ในวงกว้างทั้งบวกและเชิงลบก่อนที่ธีราทรบุญมาทันได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำมันมาตลอดเท่านั้นพอพร้อมประกาศว่าเตรียมเอาผิดกับเกรียนคีย์บอร์ดบางรายผมแคปไว้บ้างแล้วถามทนายแล้วว่าฟ้องได้ไหมเขาบอกฟ้องได้แต่เจ้าตัวต้องไปแจ้งความด้วยตนเองเดี๋ยวรอกลับไทยยังเดือดอยู่ตามเช็คตามนั้นเลยขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ